ในเดือนธันวาคม ค.ศ. 40 นพระราชวัง บนเนินเขาพาลาทีนแห่งกรุงโรม สตรีผู้หนึ่งกำลังมองออกไปนอกหน้าต่าง มิลโลเนีย ไคโซเนีย แสงสว่างในดวงตาของนางได้ดับมอดไปนานแล้ว ภายนอกนั้นแสงแดดฤดูหนาวสาดส่องลงบนหลังคาอิฐแดงของกรุงโรม เป็นภาพทิวทัศน์ที่สงบเงียบทว่า นางรู้ดีว่าความสงบเงียบนี้เป็นคำโกหกที่โหดร้ายเพียงใด เมื่อไม่กี่เดือนก่อน นางยังคงเป็นคนละคน เป็นสตรีที่ทรงเกียรติแห่งชนชั้นสูงของโรมัน ใช้ชีวิตอย่างสงบเงียบกับบุตรสาวด้วยวัย 35 ปี อาจไม่นับว่าเยาว์วัยอีกต่อไปในสังคมโรมัน แต่นางยังคงควบคุมชีวิตของตนเองได้ ทว่าการเลี้ยงฉลองในคืนนั้นได้พลิกผันทุกสิ่งไปโดยสิ้นเชิง จักรพรรดิคาลิกูลาทรงเห็นนางเป็นครั้งแรกโดยบังเอิญ หรืออย่างน้อยก็ดูเหมือนว่าบังเอิญ จักรพรรดิหนุ่มพระชนมายุ 25 พรรษาพระองค์นี้ ทรงทำให้ชาวโรมทั้งปวงจมดิ่งในความหวาดกลัวมานานแล้ว พระองค์ทรงประกาศตนเป็นเทพเจ้า และไม่มีใครกล้าโต้แย้งพระดำรัสของพระองค์เลย ในทันทีที่สายพระเนตรของคาลิกูลาจับจ้องที่ไคโซเนีย ในงานเลี้ยงนั้นชะตากรรมของนางก็ถูกลิขิต นี่มิใช่ความรัก หากแต่เป็นความรู้สึกอยากครอบครอง เป็นความหมกมุ่นเฉกเช่นนักสะสมที่ค้นพบอัญมณีล้ำค่า พานางผู้นั้นมา พระบัญชาของจักรพรรดิสั้นและเด็ดขาด วันรุ่งขึ้นฝันร้ายของไคโซเนียก็เริ่มต้น นางมิได้เป็นมนุษย์อีกต่อไปแล้ว นางกลายเป็นสมบัติส่วนพระองค์ เป็นเครื่องแสดงอำนาจเด็ดขาดของจักรพรรดิ การประจานครั้งแรกเริ่มต้นขึ้นในงานเลี้ยง ณ พระราชวังคาลิกูลาทรงเชิญวุฒิสมาชิกและชนชั้นสูงมา และต่อหน้าพวกเขา พระองค์ทรงมีพระบัญชาให้ไคโซเนียเปลื้องผ้า ความงามที่จักรพรรดิทรงประทานจะไม่เป็นที่ชื่นชมของทุกคนได้อย่างไร พระสุรเสียงของพระองค์เหมือนล้อเล่น แต่แววพระเนตรกลับเย็นชาและคุกคาม การปฏิเสธหมายถึงความตายไม่เพียงแต่นางเท่านั้น แต่รวมถึงบุตรสาวของนางด้วย วุฒิสมาชิกต่างเบือนหน้าหนี แต่ไม่มีใครกล้าลุกขึ้นประท้วง กองทหารรักษาพระองค์ยืนอยู่หน้าประตู และทุกคนรู้ดีว่าการขัดพระทัยในอารมณ์ของคาลิกูลา หมายถึงการกลายเป็นศพในแม่น้ำไทเบอร์ ในเช้าวันรุ่งขึ้น ไคโซเนียค่อยๆเปลื้องผ้ามือของนางไม่สั่น เพราะบางสิ่งภายในตัวนางได้ตายไปแล้ว ส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณได้ล้มลงอย่างเงียบงัน ไม่สวยงามหรอกหรือ สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทั้งหลาย คาลิกูลาทรงสรวน และในเสียงสรวนนั้นมีความอำมหิตราวกับทารกซ่อนอยู่ นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นในสัปดาห์ต่อมา การประจานที่รุนแรงกว่าก็ตามมา คาลิกูลาทรงให้นางสวมเครื่องแบบทหาร และเดินสวนสนามต่อหน้ากองทัพราวกับเครื่องบรรณาการ หรือสัญลักษณ์แห่งชัยชนะเหล่าทหารโห่ร้อง แต่ในแววตาของพวกเขามีความหวาดกลัวซ่อนอยู่ ทุกคนรู้ว่านี่ไม่เป็นไปตามปกติ แต่จักรพรรดิแห่งจักรพรรดิโรมันคือตัวบทกฎหมาย และความสัมพันธ์ของพระองค์ก็กลายเป็นกฎหมายไปแล้ว ในยามค่ำคืนไคโซเนียถูกขังอยู่ในห้องตามลำพัง นางมองออกไปนอกหน้าต่าง พลางนึกถึงบุตรสาวของตนขอให้ปลอดภัย ขอให้ทุกสิ่งนี้จบลงเสียที ทว่านางรู้ดีว่าสิ่งนี้จะไม่มีวันจบสิ้น คาลิกูลาเป็นผู้ที่ทนความเบื่อหน่ายไม่ได้ และนางคือของเล่นชิ้นใหม่ของพระองค์ จนกว่าพระองค์จะเบื่อ หรือจนกว่านางจะแตกสลายโดยสิ้นเชิง เมื่ออำนาจเป็นไปอย่างเด็ดขาดความเป็นมนุษย์ก็จะสลายหายไปนางคอมขานสารคานางคือมานางการใจกลางจากโรดาดีโรมันสตรีผู้หนึ่งกำลังตายลงอย่างช้าๆแต่ไม่มีใครสามารถยื่นมือเข้าช่วยได้ในที่ซึ่งความหวาดกลัวเข้าครอบงำทางเลือกจะหายไปเหลือไว้เพียงการอยู่รอด3 เดือนผ่านไปไคโซเนียรู้ว่านางตั้งครรภ์ในขณะนั้นนางรู้สึกถึงความสยองขวัญครั้งใหม่นี่ไม่ใช่โศกนาฏกรรมของนางเพียงผู้เดียวอีกต่อไปบัดนี้เด็กที่กำลังเติบโตในคอรับของนางคือบุตรของคาลิกูลาทายาทของจักรพรรดิวิปลาสในตอนแรก นางพยายามจะปิดบังความจริงแต่ความลับไม่มีอยู่จริงในพระราชวังนางกำนัลกระซิบกระซาบแพทย์ยืนยัน และไม่นานนักข่าวก็ถึงพระกรของคาลิกูลามีบุตรอย่างนั้นหรือสีหน้าประหลาดผุดขึ้นบนใบหน้าของคาลิกูลา ความปิติยินดี ไม่ใช่มันคือสีหน้าของผู้ที่ค้นพบความเป็นไปได้ใหม่การเริ่มต้นของเกมอื่นบุตรแห่งเทพเจ้ากำลังจะถือกำเนิด พระองค์ตรัสอย่างจริงจัง และจากวินาทีนั้นทุกสิ่งก็ซับซ้อนยิ่งขึ้นวุฒิสภาโรมันตึงเครียดการมีทายาทของคาลิกูลาหมายความว่าราชวงศ์แห่งความสัมพันธ์นี้อาจจะดำเนินต่อไปพวกเขาจัดการประชุมลับอย่างเงียบๆและระมัดระวัง แคสซิอุส เคเรอา นายทหารแห่งกองทัพรักษาพระองค์ก็อยู่ในที่นั้นด้วยเรามีเวลาเหลือเท่าไหร่ วุฒิสมาชิกคนหนึ่งถามด้วยเสียงสั่นเครือเราต้องลงมือก่อนที่เด็กจะเกิดเคเรอาตอบอย่างเย็นชาเขาถูกคาลิกูลามอบความอับอายมานานแล้ว จักรพรรดิทรงหล่อเลียนเขาว่าเป็นเหมือนสตรีและทำให้เขาอับอายต่อหน้าทหารคนอื่นความเกลียดชังของเขาลึกซึ้งและเงียบงันทว่าการลงมือไม่ง่ายคาลิกูลาทรงระมัดระวังอยู่เสมอและทหารรักษาพระองค์ครึ่งหนึ่งยังคงภักดีต่อพระองค์การสังหารจักรพรรดิไม่ต่างอะไรกับการฆ่าตัวตายถึงเดือนมกราคมค.ศ. 41 ไคโซเนียตั้งครรภ์ได้7 เดือนแล้วครรภ์ของนางใหญ่ขึ้นการเคลื่อนไหวก็ยากลำบากเช้าวันหนึ่งคาลิกูลาเรียกนางเข้าพบเราจะแต่งงานกันไคโซเนียมองพระองค์ด้วยดวงตาที่ไร้อารมณ์งานแต่งงานจะต้องพิเศษเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องจดจำ แสงประหลาดวูบในพระเนตรของคาลิกูลานางจำแสงนั้นได้แสงที่ปรากฏเมื่อพระองค์กำลังวางแผนความโหดร้ายครั้งใหม่สตรีที่จะให้กำเนิดบุตรของเราไม่สมควรเป็นราชินีหรอกหรือ พระดำรัสฟังดูมีเหตุผลแต่ไคโซเนียรู้ว่านี่ไม่ใช่ความมีเหตุผลนี่คือการแสดงอำนาจอีกครั้งวันที่ถูกกำหนดคือวันที่ 23 มกราคม การเตรียมการเริ่มต้นขึ้นในห้องโถงใหญ่ของพระราชวังบนเนินเขาพาลาทีนนางกำนัลนำชุดแต่งงานสีขาวมาให้นางเป็นชุดแต่งงานโรมันโบราณ แต่ไม่สามารถปิดบังครรภ์ที่ป๋องโตของนางได้งดงามเพคะนางกำนัลคนหนึ่งพูดอย่างระมัดระวังแต่ดวงตาของนางเต็มไปด้วยความเห็นใจทุกคนรู้ดีว่านี่ไม่ใช่งานแต่งงานปกติบัตรเชิญถูกส่งออกไปวุฒิสมาชิกทั้งหมด นายทหารรักษาพระองค์และหัวหน้าตระกูลขุนนางรวมกว่า200ชีวิต ไม่มีใครปฏิเสธได้ในคืนวันที่ 22 มกราคมไคโซเนียไม่อาจข่มตาหลับได้นางยืนอยู่หน้าต่างห้องพักมองดูท้องฟ้ายามค่ำคืนของกรุงโรม ดวงดาวส่องแสงอย่างเย็นชานางลูบท้องของตนเอง ลูกคนนี้มีความผิดอันใด เล่าจะวิปลาสเหมือนบิดาหรือจะหาทางรอดในโลกที่โหดร้ายนี้ได้ แม่ขอโทษ นางกระซิบทั้งกับบุตรในครและกับตัวเองวันรุ่งขึ้นมาถึงวันที่ 23 มกราคม ค.ศ. 41 วันที่งานแต่งงานที่แปลกประหลาดและน่าสะพรึงกลัวที่สุดในประวัติศาสตร์โรมันจะถูกจัดขึ้นประวัติศาสตร์มักถูกห่อหุ้มด้วยพิธีการและประเพณีแต่ภายใต้ความหรูหรานั้นบางครั้งความน่าสะพรึงกลัวที่ไม่อาจบรรยายได้ก็ซ่อนอยู่เราได้เห็นว่าหน้ากากของอารยธรรมหลุดลอกออกได้ง่ายเพียงใด เมื่อกฎหมายและศีลธรรมล่มสลายต่อหน้าอารมณ์ปรวนแปรของคนเพียงคนเดียวเมื่อประตูห้องโถงใหญ่เปิดออกแขกกว่า200ชีวิตต่างกลั้นหายใจไคโซเนียก้าวเข้ามาในชุดเจ้าสาวสีขาวพร้อมพวงมาลาแบบดั้งเดิมบนศีรษะทว่าดวงตาของนางว่างเปล่าเป็นดวงตาของผู้ที่ไม่มีชีวิตอยู่แล้ว คาลิกูลาประทับบนบัลลังก์ทองคำทรงเฝ้ามองนางด้วยรอยยิ้มพึงพอใจ วันนี้พวกท่านทุกคนจะได้เป็นพยานแห่งประวัติศาสตร์พระองค์ประกาศพระสุรเสียงดังและมั่นพระทัยเป็นวันที่บุตรแห่งเทพเจ้าจะรับสตรีเป็นภรรยาวุฒิสมาชิกก้มศีรษะลงพวกเขาทุกคนต่างรู้แล้วว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น งานแต่งงานของคาลิกูลาจะไม่มีวันเป็นปกติพิธีเริ่มต้นขึ้นนักบวชก้าวออกมา และอ่านคำอวยพรแบบดั้งเดิมด้วยเสียงสั่นเครือขอให้เทพเจ้าจูปิเตอร์ทรงอวยพรการรวมกันนี้แต่คาลิกูลาทรงยกพระหัตถ์ขึ้นห้ามพอแล้วจักรพรรดิทรงลุกขึ้นและค่อยๆเสด็จเข้าไปหานางบัดนี้ต่อหน้าผู้คนทั้งหมดเราจะใช้สิทธิ์ของเราทันใดนั้นห้องโถงก็เงียบราวกับถูกแช่แข็งวุฒิสมาชิกมองหน้ากัน ไม่นะพระองค์คงไม่ทรงทำอย่างนั้นใช่ไหมแต่คาลิกูลาทรงมีพระบัญชาแล้วนำเตียงเข้ามาวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวนี้ข้าราชบริพารนำเตียงมาวางไว้กลางห้องโถงด้วยมือที่สั่นเทาภายใต้สายตาของผู้คนทั้งหมดเคเรอากำหมัดแน่นนายทหารรักษาพระองค์ที่อยู่ข้างกระซิบเบาๆว่าอดทนไว้ยังไม่ถึงเวลาไคโซเนียไม่เคลื่อนไหวนางรู้แล้วว่าอะไรกำลังจะมาถึง ความอับอายที่ยิ่งกว่าทุกสิ่งที่นางเผชิญมาตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาเจ้าสาวของเรา มานี่พระสุรเสียงของคาลิกูลาอ่อนโยนแต่แฝงไว้ด้วยคำสั่ง นางก้าวเดินทีละก้าวทุกสายตาจ้องมองไปที่นางดวงตา200ขู่เฝ้าดูนางวุฒิสมาชิกคนหนึ่งพยายามจะลุกขึ้นแต่คนข้างๆคว้าแขนของเขาไว้อยากตายหรือเสียงกระซิบเงียบๆเขาทะลุตัวลงนั่งนี่คือสิ่งที่คาลิกูลาทรงต้องการการพิสูจน์อำนาจที่สมบูรณ์ ว่าพระองค์สามารถทำทุกสิ่งที่พระองค์ต้องการในอาณาจักรนี้ในโลกนี้ไม่มีกฎหมาย ไม่มีจริยธรรมไม่มีประเพณีใดสามารถหยุดยั้งพระองค์ได้ห้องโถงเงียบราวกับความตายภายนอกนั้นพลเมืองโรมันกำลังใช้ชีวิตตามปกติซื้อของในตลาดพูดคุยกันที่จัตุรัสเด็กๆวิ่งเล่นในตรอกซอกซอยแต่ภายในพระราชวัง หัวใจของจักรวรรดิกำลังเน่าเปื่อยไคโซเนียยืนอยู่หน้าเตียงร่างกายของนางไม่สั่นเพราะทุกสิ่งภายในนางได้ตายไปแล้วเริ่มต้นคาลิกูลาทรงบัญชาและในวันนั้นหนึ่งในช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุดของจักรวรรดิโรมันก็ถูกเปิดเผย ต่อหน้าชนชั้นสูงกว่า 200 ชีวิต ศักดิสิริสุดท้ายของสตรีผู้หนึ่งถูกย่ำยีเมื่อจบลงไคโซเนียนอนนิ่งอยู่ดวงตาปิดสนิทนางยังหายใจอยู่แต่นางได้ตายจากไปแล้วตายจากร่างกายนิรันดร คาลิกูลาทรงลุกขึ้นจัดฉลองพระองค์และแย้มสโรนให้กับแขกผู้มาเยือนบัดนี้ ท่านทุกคนคือผู้สมรู้ร่วมคิดพระองค์ประกาศและนั่นคือความจริงทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ต่างยอมให้เกิดอาชญากรรมนี้ด้วยความเงียบงันความชั่วร้ายมักไม่ปรากฏในรูปแบบของความรุนแรงครั้งใหญ่แต่บางครั้งมันก็สมบูรณ์ได้ด้วยความเงียบที่เพิกเฉย ด้วยทางเลือกที่ไม่ลงมือทำคืนนั้นผู้มีอำนาจแห่งกรุงโรมทุกคนเฝ้าดูการถูกทำลายของสตรีผู้หนึ่งและความเงียบของพวกเขาก็ทำให้พวกเขากลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด คืนนั้นล่วงเลยไปแต่ไม่มีใครหลับลงได้วุฒิสมาชิกกลับไปยังคิดหาสอนของตนใบหน้าซีดเผือดมือยังคงสั่น สิ่งที่พวกเขาได้เห็นไม่ใช่เพียงความรุนแรงมันคือจุดจบของอารยธรรม คืนนั้นเคเรอาเรียกประชุมนายทหารคนอื่นๆเราไม่สามารถรอต่อไปได้อีกแล้ว เสียงของเขาเบาและหนักแน่นพรุ่งนี้เราต้องทำให้มันจบลงพรุ่งนี้นายทหารคนอื่นๆพยักหน้า พวกเขามาถึงขีดจำกัดแล้ว สิ่งที่พวกเขาเห็นเมื่อคืนเป็นเครื่องยืนยัน สุดท้ายคาลิกูลาไม่ใช่องค์จักรพรรดิอีกต่อไปพระองค์คือภัยคุกคามต่อกรุงโรมมีการวางแผนในวันที่ 24 มกราคมจะมีการแสดงละครที่โรงมหรสพพาลาไทยคาลิกูลาทรงโปรดละครโอกาสจะมาถึงเมื่อพระองค์เสด็จผ่านทางเดินแคบๆขณะเดียวกันไคโซเนียนนอนนิ่งอยู่ในห้องของนางนางกำนัลชำระล้างและทายาให้นางแต่นางไม่ตอบสนองนางลืมตาแต่ไม่เห็นอะไรเลย นายหญิงดื่มน้ำสักหน่อยเถิด นางกำนัลกล่าวอย่างระมัดระวังไคโซเนียหันศีรษะอย่างช้าๆมือของนางลูบคอรับของตนเอง นางรู้สึกได้ว่าบุตรในท้องกำลังเคลื่อนไหวต้องรอดให้ได้นางกระซิบ กับตนเองและกับบุตรทว่านางก็รู้ดีว่าการมีชีวิตอยู่รอดในฐานะบุตรของคาลิกูลาในโลกนี้หมายถึงอะไร เช้าวันที่ 24 มกราคมมาถึงคาลิกูลาทรงอารมณ์ดีพระองค์ทรงดื่มไวน์เพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะเมื่อคืน ทรงเชื่อว่าตนเองอยู่ยงคงกระพันทรงเชื่อว่าเป็นเทพเจ้าวันนี้เราจะต้องไปดูละครพระองค์ตรัสกับไคโซเนียนางไม่ตอบถึงเวลาเที่ยงวันคาลิกูลาทรงนำกองทหารรักษาพระองค์มุ่งหน้าไปยังสนามกีฬาพาลาทีนไคโซเนียยังคงอยู่ในพระราชวังนางไม่มีเรี่ยวแรงจะขยับตัวละครเริ่มต้นขึ้นและคาลิกูลาทรงเพลิดเพลินกับการชมในที่ประทับพิเศษการแสดงจบลง พระองค์ทรงลุกขึ้นและเสด็จไปยังทางเดินซึ่งเป็นทางเดินที่แคบและมืดเคเรอากำลังรออยู่ที่นั่นฝ่าบาทเคเรอาก้มตัวลงคาลิกูลาทรงตั้งใจจะเดินผ่านเขานั่นคือจังหวะนั้นคมดาบของเคเรอาวูบวาบการจู่โจมครั้งแรกปาดผ่านพระศอกของคาลิกูลาทะทำอะไรคาลิกูลาทรงกรีดร้องแต่ก็สายเกินไปนายทหารคนอื่นกรูกันเข้ามาจากทุกทิศทางดาบเล่มที่2แทงเข้าที่พระอุระเล่มที่3ที่ด้านหลังเล่มที่4ที่สีข้างคาลิกูลาทะลุลงกับพื้นพระโลหิตนองบนพื้นหินเราคือเทพเจ้าพระองค์ตรัสด้วยลมหายใจรวยรินแต่ไม่มีใครหยุดการแทงด้วยดาบกว่า30ครั้งดำเนินต่อไปแต่ละครั้งบรรจุความโกรธการแก้แค้นและการปลดปล่อยของพวกเขาไว้ ในที่สุดทุกสิ่งก็จบลง จักรพรรดิที่บ้าคลั่งที่สุดของจักรวรรดิโรมันนอนอยู่ในสารเลือดของพระองค์ดวงพระเนตรยังคงเบิกโพลงด้วยสีหน้าไม่เชื่อจนถึงที่สุดพระองค์ก็ไม่เข้าใจว่าพระองค์ไม่ใช่องค์เทพหากแต่เป็นมนุษย์และมนุษย์ทุกคนต้องตายกองกำลังรักษาพระองค์รีบมุ่งหน้าไปยังพระราชวังภารกิจของพวกเขายังไม่จบการแก้แค้นอาจดูเหมือนความยุติธรรมแต่มันนำมาซึ่งวงจรเลือดอีกครั้งการตายของทรราชเป็นเพียงจุดเริ่มต้นไม่ใช่จุดจบโศกนาฏกรรมที่แท้จริงกำลังจะถึงจุดสูงสุด ไคโซเนียหม่อมองออกไปนอกหน้าต่าง นางได้ยินเสียงโกลาหลจากระยะไกล เสียงฝีเท้าเสียงร้องและเสียงบางอย่างพังทลาย นางไม่รู้แน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นแต่สัมผัสได้ว่าการเปลี่ยนแปลงมาถึงแล้วประตูถูกเปิดอย่างรุนแรง ทหารรักษาพระองค์ก้าวเข้ามาเสื้อผ้าของพวกเขาเปื้อนเลือดมิลโลเนียไคโซเนียทหารคนหนึ่งกล่าวอย่างเย็นชาจักรพรรดิทรงสิ้นพระชนม์แล้วท่านและบุตรของท่านก็ต้องไปด้วยไคโซเนียไม่ประหลาดใจในทางกลับกันความสงบประหลาดเข้าปกคลุมนางการจบลงมาถึงแล้วฝันร้ายนี้จะสิ้นสุดลูกสาวของข้าอยู่ที่ใดนางถามอย่างเงียบๆนางหมายถึงบุตรสาวคนแรกไม่ใช่บุตรของคาลิกูลาเด็กคนนั้นจะถูกส่งกลับไปให้ครอบครัวของท่านเพราะมิใช่สายเลือดของคาลิกูลาทหารตอบไคโซเนียหลับตาลงนางรู้สึกขอบคุณที่อย่างน้อยก็มีหนึ่งชีวิตที่รอดนางลุกขึ้นยืนสัมผัสได้ถึงการเคลื่อนไหวของบุตรในครรภ์ บุตรคนนี้จะไม่ได้เห็นโลกจะไม่ได้รับรู้ความวิปลาสของบิดาหรือน้ำตาของมารดาข้าพร้อมแล้วนางกล่าวเหล่าทหารนำนางออกไปผ่านทางเดินลงบันไดสู่ลานด้านในนานที่นั้นร่างของคาลิกูลานอนจมกองเลือดอยู่ชายที่ครั้งหนึ่ง เรียกตนเองว่าเทพเจ้าบัดนี้เป็นเพียงก้อนเนื้อเย็นชืดไคโซเนียก้มลงมองไม่มีความเกลียดชังไม่มีความเศร้ามีเพียงความว่างเปล่า คุกเข่าลงทหารสั่งนางค่อยๆคุกเข่าลงท้องฟ้าของกรุงโรมเป็นสีฟ้าใส เป็นวันที่สวยงามอย่างน่าประหลาดคมดาบวูบวาบและทุกสิ่งก็จบลงความเจ็บปวดความหวาดกลัว ความอับอายของมิลโลเนียไคโซเนียสิ้นสุดลงในที่สุดแต่เรื่องราวไม่ได้จบลงแค่นั้นกองกำลังรักษาพระองค์ยังพบยูเลียดรูซิลาบุตรสาวของคาลิกูลาซึ่งมีอายุไม่ถึง1 เดือนทารกร้องไห้อยู่ในอ้อมแขนของนางกำนัล เด็กคนนี้ด้วยหรือทหารหนุ่มคนหนึ่งถามอย่างลังเลเป็นคำสั่งสายเลือดของคาลิกูลาต้องถูกตัดขาดทั้งหมดผู้บังคับบัญชาตอบอย่างเยือกเย็น ทารกถูกเหวี่ยงใส่กำแพงชีวิตน้อยๆดับลงในพริบตานางกำนัลกรีดร้องแต่ไม่มีใครหยุดพวกเขา นี่คือความยุติธรรมของโรมันโหดร้ายสมบูรณ์และไร้ความปราณี วันรุ่งขึ้นวุฒิสภาถูกเรียกประชุม Damnatio Memoriae การลบความทรงจำประธานวุฒิสภาประกาศชื่อของคาลิกูลาถูกลบออกจากบันทึกสาธารณะทั้งหมดรูปปั้นของพระองค์ถูกทำลายเหรียญที่สลักพระฉายาลักษณ์ของพระองค์ถูกนำไปหลอม จักรวรรดิโรมันพยายามทำราวกับว่าพระองค์ไม่เคยมีตัวตน แต่ผู้ที่รอดชีวิตต่างจดจำเหล่าวุฒิสมาชิกฝันร้ายถึงสิ่งที่พวกเขาเฝ้าดูอย่างเงียบๆ ในคืนนั้น เคเรอาได้รับการยกย่องเป็นวีรบุรุษ แต่ไม่มีความสงบในดวงตาของเขา เขารู้ว่าการสังหารทรราชนั้นต้องแลกมาด้วยชีวิตของผู้บริสุทธิ์ด้วย ประวัติศาสตร์ถูกเขียนโดยผู้ชนะ และโรมบันทึกคาลิกูลาไว้ในฐานะทรราชผู้บ้าคลั่ง แต่ชื่อของมิลโลเนีย ไคโซเนียแทบจะไม่ได้ถูกกล่าวถึง นางกลายเป็นเพียงเชิงอรรถประโยคเล็กๆ บางครั้งก็ถูกละเลยอย่างสิ้นเชิง และจางหายไปในประวัติศาสตร์ ความเจ็บปวดของนาง ความอับอายของนาง ความกล้าหาญของนางไม่เป็นที่จดจำ 2,000 ปีผ่านไป เราค้นหาร่องรอยของนางในเอกสารที่เต็มไปด้วยฝุ่นในห้องสมุดวาติกัน ระหว่างหน้าที่ถูกเซ็นเซอร์ และประโยคที่ถูกลบทิ้ง ประวัติศาสตร์บันทึกเรื่องราวของผู้มีอำนาจ ชื่อของจักรพรรดิชัยชนะของแม่ทัพ ความรุ่งโรจน์ของอาณาจักร แต่เบื้องหลังมหากาพย์อันยิ่งใหญ่นั้น มักมีเหยื่อที่ไร้ชื่ออยู่เสมอ ผู้คนที่ถูกพรากเสียง ผู้ที่สูญเสียทางเลือก ผู้ที่เหลืออยู่เพียงเชิงอรรถของประวัติศาสตร์ มิลโลเนีย ไคโซเนีย คือหนึ่งในพวกเขา เรื่องราวของนางถามเราว่าอำนาจสามารถพิสูจน์ทุกสิ่งได้หรือไม่ ความเงียบรับประกันความปลอดภัยหรือไม่ การเพิกเฉยเป็นความบริสุทธิ์หรือไม่ ในวันนี้ เราจดจำการเขียนสิ่งที่ประวัติศาสตร์พยายามจะลบทิ้งเสียใหม่ คือสิ่งที่เราเป็นหนี้ต่ออดีต และการเฝ้าระวังไม่ให้โศกนาฏกรรมเดียวกันนี้เกิดขึ้นซ้ำอีก คือความรับผิดชอบที่เรามีต่ออนาคต ความมืดมิดมักง่ายต่อการจดจำมากกว่าแสงสว่าง แต่ความกล้าหาญที่แท้จริงคือการจดจำผู้ที่พยายามรักษาความเป็นมนุษย์ ไว้ท่ามกลางความมืดมิดนั้น เรื่องราวของมิลโลเนีย ไคโซเนียจบลงแล้ว แต่คำถามที่นางทิ้งไว้ยังคงอยู่กับเรา